สนับสนุนโดย สิงห์ Corporation
เย็นวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ผมและทีมงานเสร็จสิ้นภารกิจในนางาซากิแล้วนะครับ ซึ่งจากแหลมชิมาบาระ เราจะต้องลงเรือเพื่อที่จะข้ามทะเลไปยังฝั่งตรงกันข้าม จุดหมายของเรานั่นก็คือคุมาโมโตะ แต่แต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึง ฝูงนกเหล่านี้ก็มาเล่นกับเรา เหมือนกับที่มาทักทายทุกคนที่ผ่านมายังเส้นทางนี้ และเมื่อเรามาถึงเมืองคุมาโมโตะ ดินแดนแห่งเจ้าหมีคุมะมง ทางการท่องเที่ยวก็ได้มารับรองเราด้วยบรรยากาศการพูดคุย ถึงความมีเสน่ห์ของที่นี่ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง และบางแห่งเขาได้มีการประสานงานเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว ก็ถือได้ว่าโชคดีนะครับที่เราจะได้ไปในจุดที่มีการระบุเอาไว้ในแผน และที่แปลกๆสวยๆที่คุมาโมโตะแนะนำเราให้ได้ไป และสำหรับอาหารค่ำในสไตล์ของที่นี่จัดมารับรองเรานั้นมีเอกลักษณ์มากที่สุด ซึ่งก็คงหนีไม่พ้นซูชิเนื้อม้าหรือว่าเนื้อม้าดิบนั่นเองครับ แรกเริ่มทีเดียวนั้นผมไม่อยากที่จะรับประทานเท่าไหร่ เพราะว่าคงจะรู้สึกไม่ค่อยดีนัก แต่ถ้าว่ามันเป็นวัฒนธรรมการกินของที่นี่คงจะต้องลองดูนะครับ หลังจากที่รับประทานเข้าไปจะว่าไปแล้ว หน้าตาที่มันเหมือนกับเนื้อดิบที่เป็นลายหินอ่อน แต่ว่ารสชาติของมันนั้น เหมือนกับปลาดิบมากกว่านะครับ เอาเป็นว่านอกเหนือจากการรับประทานเนื้อม้าที่เป็นของดีมีราคาแพงของที่นี่แล้ว อาหารชุดในแบบเต็มสำรับหลากหลาย ในสไตล์ของคิวชูนั้นก็มาให้รับประทานกันอย่างถึงรส และก่อนที่จะจบมื้อค่ำในวันนี้ทางร้านก็มีการแสดงมาให้เราชมก่อนที่จะลุยงานในวันรุ่งขึ้นครับ คุณผู้ชมครับปราสาทคุมาโมโตะนั้นเป็นหนึ่งในปราสาทที่หลายคนบอกว่าน่าประทับใจที่สุดในญี่ปุ่นนะครับเนื่องจากขนาดนั้นติดอยู่ในระดับหนึ่งในสามแล้วก็เป็นหนึ่งในสามปราสาทที่มีชื่อเสียงมากที่สุดนะครับซึ่งนอกจากปราสาทแห่งนี้แล้วหลายคนก็อาจจะคุ้นเคยในภูมิภาคในแถบคันโตหรือว่าตอนกลางของประเทศครับที่นี่นั้นมีขนาดที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็มีความหลากหลายในการนำเสนอและความครบถ้วนของรูปแบบรูปแบบอาคารในกลุ่มพื้นที่แห่งนี้ก็ทำให้หลายคนบอกว่าดูแล้วมีความใกล้เคียงกับของเก่ามากที่สุดนะครับแม้ว่าปราสาทแห่งนี้เกือบทั้งหมดนะครับอาจจะมีการก่อสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะย้อนกลับไปในสมัยจริงในปี หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง จนถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ กว่านะครับแต่ว่าด้วยรายละเอียดของการก่อสร้างทั้งการเรียงหินจากด้านล่างแล้วก็การก่อสร้างจากไม้ซึ่งเกือบทั้งหมดใช้เทคนิคเดิมในการก่อสร้างจึงเป็นสิ่งที่อยากจะแนะนำนะครับถ้าหากเรามาที่ญี่ปุ่นอยากจะเห็นปราสาทสักแห่งหนึ่งก็อยากจะให้มาที่คุมาโมโตะนะครับแต่อย่างที่เห็นครับ ซ้ายขวาของผมคือต้นซากุระแต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดอกซากุระยังไม่บานและถ้าหากเราได้มีโอกาสมาในช่วงที่ซากุระนั้นบานโดยรอบนั้น ความสวยงามซึ่งเกิดขึ้นจากการตัดกันของสีชมพูและสีดำนั้นคิดว่าคงจะเป็นสิ่งที่น่าประทับใจมากไปกว่านี้ครับ คุณผู้ชมครับป้อมที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือส่วนที่มีอายุอานามนั้นใกล้เคียงกับช่วงเวลาของการก่อสร้างมากที่สุดก็คือประมาณ สี่ร้อย ปีนะครับเพราะว่าเกือบทั้งหมดที่เราเห็นนี้ถือว่าเป็นการสร้างใหม่ในช่วงประมาณเอ่อหกสิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ปราสาททั้งหมดอานามบริเวณที่นี่กินพื้นที่โดยรอบกว่า เก้า กิโลเมตรนะครับแล้วก็มีลักษณะของป้อมปืนนั้นจำนวนมากนะครับมีจำนวนมากถึง สี่สิบเก้า ป้อมแล้วก็มีประตูเพื่อที่จะเข้าป้อมปืนถึง สิบแปด ประตูนะครับรวมไปถึงประตูขนาดเล็ก ยี่สิบเก้า ประตูแล้วก็จะมีหอคอยสูง สอง หอนะครับเพื่อที่จะ สังเกตการระยะไกลนะครับว่ามีข้าศึกเข้ามารุกรานหรือเปล่านะครับ ก็อย่างที่เราได้ทราบกันดีนะครับว่าที่นี่นั้นเป็นศูนย์บัญชาการของไดเมียวเพราะฉะนั้นทุกๆอย่างที่สร้างขึ้นในบริเวณนี้ก็เพื่อที่จะป้องกันความมั่นคงแข็งแรงอาณาจักรที่ไดเมียวนั้นได้ดูแลอยู่นะครับและที่สำคัญนะครับนอกเหนือจากสิ่งที่ผมเล่าแล้ววัสดุอุปกรณ์ทั้งหลายที่เขาได้เลือกมานั้นเป็นสิ่งที่ตั้งใจเลือกอย่างพิถีพิถันอย่างหินที่ใช้มาทั้งหมดเขาบอกว่าเป็นหินที่มีความคงทนแข็งแรงมากที่สุดในคิวชูครับ สำหรับผมแล้วนะครับปราสาทคุมาโมโตะเนี่ยผมว่าสวยกว่าที่ปราสาทนาโกย่านะครับแล้วก็ดูเป็นผู้ชายมากๆนะครับบางที่จะดูเป็นสีขาวๆดูเป็นสตรีมีความอ่อนไหวแล้วก็มีนกกระเรียนมีการตกแต่งที่สวยงามอ่อนช้อยแต่ว่าปราสาทที่นี่เคร่งขรึมอย่างมากนะครับแล้วก็เห็นภาพอย่างนี้เนี่ยมันทำให้นึกถึงว่าสมัยก่อนเนี่ยไดเมียว คนที่ดูแลพื้นที่หัวเมืองทางตอนใต้เนี่ยผมคิดว่าคงจะมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็น่าจะมีคนพยายามที่จะ ทำให้เขาออกจากอำนาจ เพราะดูจากความสูงของตัว กำแพงโอ้โหไม่ธรรมดาครับรวมไปถึงในจุดที่เราขึ้นมาตรงนี้ซึ่งเป็นป้อมปืนข้างล่างที่เราเห็นแต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ยนะครับเป็นจุดที่สามารถที่จะใช้ในการสังเกตการณ์แล้วก็สอดปืนออกมาตามตามช่องต่างๆเพื่อที่จะมองดูศัตรูว่ามาจากไหนแล้วก็ใครที่จะเข้ามาบ้าง โอ้น่าประทับใจนะครับเดี๋ยวกลับไปต้องลองไปหาดูว่ามีภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่งไหมที่ใช้ที่นี่เป็นฉากถ่ายทำเราจะได้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าแต่ละห้องแต่ละห้องนั้นมีฟังก์ชันในการใช้งานยังไงในสมัยก่อนครับ เราไปในเกือบทุกที่ของญี่ปุ่นนะครับเราก็จะมี คนที่สวมชุดในแบบดั้งเดิมนะครับคอยบริการอยู่ Can I take a picture? นี่ครับในลักษณะที่เต็มยศแบบนี้ พร้อมที่จะให้บริการในการที่จะถ่ายภาพเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ดีแบบนี้นะครับรวมไปถึงありがとうです
ムービー
はい movie
ムービー。
movie movie です
おお。ならばじゃあ、うん。
お寒いですか
寒いですな。
は
誠に寒いですな、こたびは。
い、
うん。
ありがとうです。
ありがとうございます。
ก็มีอีกคนหนึ่งอยู่ตรงนู้นอีกนั่นกำลังฝึกกายบริหารอยู่นะครับ แกคงหนาวมากจริงๆนะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากจะถ่ายภาพกับคุณพวกนี้เนี่ยนะครับเขาก็มี mock up ก็เป็นเหมือนกับที่ ท่านผู้นำบางประเทศเนี่ยทำเอาไว้ให้เราได้ถ่าย คุณก็สามารถที่จะไปถ่ายในแบบนั้นได้คือมันเป็น เรื่องของการท่องเที่ยวที่เขาขายสถานที่ขายวัฒนธรรมแล้วเมื่อเรามีภาพสวยๆแล้วเนี่ยครับ มันก็สามารถที่จะส่งต่อภาพแห่งความประทับใจไปถึงคนที่เขาได้มีโอกาสได้ชมภาพได้เห็นภาพด้วยไปข้างในครับ คุณผู้ชมครับ ตัวอาคารเก่าที่เราเข้ามาก่อนหน้านี้เป็นของเก่าเกือบทั้งหมด ซึ่งข้างในยังคงเป็นหินและไม้ ส่วนตัวอาคารหลักที่ผมพาคุณผู้ชมเข้ามานี้ เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นเพื่อทดแทนของเก่า ด้านในมีการแสดงเป็นเหมือนกับมิวเซียม ซึ่งชี้ให้เห็นถึงความเป็นมาของศิลปะ และการใช้งานของที่นี่เมื่อครั้งอดีต รวมถึงของเก่าของโบราณที่นี่ยังคงมีอยู่เป็นจำนวนมาก นอกเหนือจากการชมสิ่งที่เขาจัดให้เราได้เห็นได้รำลึกถึงความสวยงามของที่นี่แล้ว ผมอยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่าญี่ปุ่นนั้นให้ความสำคัญมากๆสำหรับเรื่องความเท่าเทียมกันของมนุษย์ ซึ่งเราจะเห็นทางลาดสำหรับผู้พิการในทุกๆจุดของที่นี่ รถเข็นสำหรับเด็ก รวมไปถึงเก้าอี้พักและเก้าอี้พกตลอดทางสำหรับผู้สูงอายุ วันนี้นักเดินทางลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ สนับสนุนการเดินทางโดย ไฮ เจแปน